สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดเข้ามาแน่เนาะ คือมืดแท้เด้ โอ้ เอาแบบนี้วะ มีไผเข้ามาแน่เนาะ มื้อนี้มาอยู่ <laughs> ช่องเมืองลาวผู้สาวงามเด้อพี่น้อง สบายดีทั้งสี่คน สบายดี มื้อนี้สาวลาวมาอยู่ช่องแม่น้องวิเด้อพี่น้อง เมืองลาวผู้สาวงาม มาเว้าโอ้ลมกันยามร้อนๆ เนาะพี่น้อง สบายดี สบายดีเด้อกัญญา มีแฮงแล้วก็ได้มาถักผ้าแพเนาะ บ่ได้ไปไสมื้อนี้ ก็เลยมีโอกาสได้มานั่งถักผ้าแพ สบายดี สบายดีสาวพอง แม่น้องวิ บ่าวพลาน โดย สบายดีเด้อ สบายดีเด้อพี่ เอื้อยวิ เอื้อยอีหยัง เบิ่ง เอื้อยวิคนงาม สบายดี โดย โดย สบายดีเบิดสุผู้สุคนทั้ง 11 คนเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดผ้าแพ ผ้าพันคอเนาะ นั่งถักผ้าแพอยู่พี่น้อง สีม่วงสลับเหลือง เบิ่ง สิอวยให้พี่น้องเบิ่งทางนี้เด้อพี่น้อง มันจั่งสิแจ้ง จั่งสิบ่ตอบแสงแดดเนาะ นี่แจ้ง อุ้ย <laughs> หน้าคือขาว <laughs> จนตื่นเจ้าของ <laughs> หน้าคือขาวแฮงแท้มาอยู่ทางนี้เนาะ <laughs> สบายดีจ้า บ้านน้ำโมงฮ้อนบ่จ้า ฮ้อน บ่าวไวไปนา
ฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนหลาย
ฮ้อน ฮ้อน จักสิเล่นสงกรานต์ในไสดอกพี่น้องเอ้ย น้องวิระดาขออ่างน้ำอ่างหนึ่ง น้องวิระดาว่า เฮาบ่ได้ไปเล่นสงกรานต์ในไส เฮาสิโดดลงในอ่างเจ้าของนี่ว่า แล้วก็เล่นแบบสะใจไปเลยน้องวิว่า เฮ็ดผ้าแพรพันคออยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยามร้อนแต่สิใส่ยามหนาวเนาะ ใครอยากซื้อนำสาวลาวก็สั่งมาได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวโควิดซา สาวพงสิไปส่งให้ <laughs>
อ่านบ่
ถ้าโควิดบ่ซาก็แปลว่าบ่ได้ใส่แม่นบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อนหลาย ก็เลยทาแป้งหน้าขาวหน่อยจักหน่อย
<laughs> แม่นบ่ บ่แม่นกล้องจนหน้าขาวเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ไปไส มื้อวานนี้สาวลาวเพิ่นไปติดเลยจักจั่นมื้อวาน แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไป
มื้อนี้บ่ได้ไป มีคลิปให้พี่น้องได้ชมอีกได้พี่น้อง แต่ยังบ่ได้อัปโหลดลง เดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะ เห็นบ่าวไวโตส่ำแมวนี่ บ่าวไวสิเฮ็ดหยัง ถ้ารอชมเบิ่งเนาะพี่น้อง เป็นหยังบ่าวไวจั่งโตส่ำแมว โอ้ คนเหลื่อมตา
อ่านมันดูบ่อยู่ไกล
คนเหลื่อมตา คนเหลื่อมตา หาแนวมาคลายร้อน สิกินหยังล่ะบาดนี้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
คือสิแม่นหวานเย็น
ทั้งสองคน งามทั้งสองคนเลย โดย ขอขอบใจหลายๆ สบายดีแม่น้องวิ เพิ่นว่า
โดย
เมืองไทยบ่ฮ้อน เมืองไทยบ่ได้จัดแล้วละสะพอง โดย ทางนี้ก็คือกันเด้อ ทางนี้ก็บ่ได้จัดคือกันเนาะ
สงกรานต์
แม่น สวัสดี กินข้าวเที่ยงกับหยังน้อ เนาะครับ กินข้าวเที่ยงกับซั่วอึ่ง <laughs> ซั่วอึ่ง เฮ็ดหยังน้อแม่น้องลิ
แม่น้อง
หาแนวมาคลายฮ้อน เมียซุมา อยากได้เมียลาวมาหาให้แด่ โดย อ้าว สิหาให้สิถูกใจเจ้าบ่น้อบาดนี้ <laughs> ร้อยเอ็ดเริ่มหยัง ตั้งด่านตรวจแล้วครับ ด่านตรวจ ตรวจหยังอ้าย ตรวจหยัง <laughs> เว้าให้จบ
ตรวจโควิด
ตรวจโควิดหรือว่าตรวจอีหยัง สวัสดีครับอ้ายดำ <laughs> สวัสดีครับ ใส่กล้องหยังเอื้อย หน้าคือขาวแท้ <laughs> ก็ว่าอยู่ <laughs> ເຫັນໃນຮູບນັ້ນ ໂອ້ຍ ປຶ້ເປີນເວີນ ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເຫັນຕົວຈິງແລ່ນໜີເດີ້. <laughs> ເຫັນຕົວຈິງນີ້ແລ່ນໜີໂລດ. ຄາຍຮ້ອນ ຄາຍຮ້ອນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ ສີຫຍັງຈັ່ງຊິຄາຍຮ້ອນເນາະ.
ໄປຫາເສື້ອໃຫ້ນ້ອງວິ
ແມ່ນ້ອງວິໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໄປຫາເສື້ອໃຫ້ນ້ອງວິກ່ອນ ນ້ອງວິມາແຕ່ອາບນ້ຳ.
ນ້ອງວິອາບນ້ຳ. ສາວລາວກໍຊິກົ້ມເງີຍກົ້ມເງີຍຢູ່ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ. ເຮັດຜ້າພັນຄໍ ໃຜມັກສີໃດສັ່ງມາໂລດພີ່ນ້ອງ ຊິເຮັດໃຫ້. ນີ້ຄືມີຜູ້ສັ່ງມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສາວລາວຈັ່ງໄດ້ເຮັດໃຫ້. ຄືສີເຫຼືອງ ສີເຫຼືອງອົມ ອັນນັ້ນປະສົມມ່ວງເນາະ ແລ້ວແຕ່ວ່າຜູ້ມັກ ມັກແນວໃດກໍສັ່ງໄດ້. ຕອນເຫັນອັນນີ້ຊິບໍ່ໄດ້ເງີຍໜ້າຂຶ້ນມາພີ່ນ້ອງ. ສຽງເຂົາເຈົ້າອັນນັ້ນເຮັດເຮືອນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ ສຽງເຂົາເຈົ້າເຮັດເຮືອນ. ສະບາຍດີແມ່ນ້ອງວິ ສາວພອງ ໂດຍ ສະບາຍດີ ຕວດໂລກໂຄວິດ ໂອ້ ໂດຍ. ພໍ່ນ້ອງວິໄປໃສຄັບ? ພໍ່ນ້ອງວິໄປນາ ກ້ອງຂີ້ຕົວະຫວາ? ແມ່ນ ກ້ອງຂີ້ຕົວະ. ສະໝຸດສາຄອນເລີ່ມຕັ້ງຈຸດຄັດກອງແລ້ວຄັບ ຫາຂອງກິນຍາກຫຼາຍຄັບ. ໂດຍ ສູ້ໆເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ສູ້ໆທຸກຄົນເດີ້. ຢູ່ໃສກໍລຳບາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປໃສມາໃສກໍຍາກບາດນີ້. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງນ້ອງຈອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງຈອຍລາວຕຳຫູກໄດ້ດຽວນີ້ ຈັ່ງວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ໂອກາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຖ້າວ່າງມື້ແລງ ມື້ແລງຊິໄລຟ໌ສົດທາງຊ່ອງສາວລາວເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ມື້ນີ້ເທສເບິ່ງກ້ອງແມ່ນ້ອງວິກ່ອນ. ສະບາຍດີທັງ 12 ຄົນເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮັດຜ້າແພຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດຜ້າແພພັນຄໍ สีเหลืองอมม่วง <laughs> ໃຜຢາກໄດ້ສີຫຍັງສັ່ງໂລດເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ລາຄາບໍ່ແພງດອກພີ່ນ້ອງ ທັງຄ່າລົດຄ່າເຮືອ ສາວລາວເອົາຜືນລະ 500 ກໍພໍ. ເພາະວ່ານັ່ງເຮັດນີ້ຕ້ອງໃຊ້ເວລາເປັນມື້ພີ່ນ້ອງ. ເຜີໆຖ້າມັນຍາກ ຄືສາວພອງບໍ່ສະບາຍຫວ່າງໃດນີ້ກໍລວມເຂົ້າເປັນທິດພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຂີ້ໂມ້ດອກ ລວມເຂົ້າເປັນທິດ ເພາະວ່າບໍ່ສະບາຍເນາະ ກໍເລີຍເປັນທິດເລີຍ. ໄປເຮັດເຮືອນ ເຮືອນປ້ານອນໃນນີ້ ນີ້ລະ ໃນຫົວເຮືອນເຮົານີ້ລະ ເຮືອນປ້ານອນ. ຂໍໂທດຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງຈອຍໄປໃສ? ນ້ອງຈອຍນັ່ງອັນນັ້ນພຸ້ນ ທາງຫຼັງພຸ້ນ. ນ້ອງຈອຍເພິ່ນຕຳຫູກ ເປັນກຸລະສະຕີເດີ້ ນ້ອງຈອຍເດີ້. ผมเป็นคนไทยเด้อ โดย คนฝั่งไทยส่งใจให้ฝั่งลาว ໂດຍ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ไลฟ์สดครั้งแรกของช่องแม่น้องวิใช่ไหม สาวลาวคนสวย ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ ຂໍຂອບໃຈ. ຢ່າຫຍ້ອງສາວລາວຫຼາຍ ສາວລາວຊິລອຍ. ອິດສາທາງນັ້ນເດ້ເນາະ ຄືຊິໄປມາສະດວກ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານຕິດໂລກໂຄວິດ ອາກາດກະດີ. ໂດຍ ກະເຝົ້າລະວັງຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າກະບໍ່ໄດ້ລະເລີຍເນາະ ກະເຝົ້າລະວັງຄືກັນ. ສະບາຍດີສາວພອງ ຖືກກັກຕົວ 4 ອາທິດ ອອກບ້ານບໍ່ໄດ້. ໂດຍ ສູ້ໆເດີ້. <laughs> ຢູ່ທາງນີ້ກໍຖ້າໃຜໄປໃສມາໃສກໍຊິໄດ້ອັນນ່າກັກໂຕຄືກັນພີ່ນ້ອງ ຖ້າຢູ່ພີ້ນະ ຖ້າໄປຕ່າງປະເທດມາ ຫຼືວ່າຕ່າງອັນນັ້ນກໍຊິໄດ້ຖືກກັກໂຕຄືກັນ ແຕ່ຊິຖືກກັກໂຕບໍ່ແມ່ນຢູ່ເຮືອນເຈົ້າຂອງນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຊິຢູ່ໝ່ອງອັນນັ້ນ ໝ່ອງເພິ່ນຕັ້ງ ແບບວ່າຢູ່ໝ່ອງຂ້າລາຊະການເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ໝ່ອງມີໜ່ວຍງານເຂົາ ແບບວ່າມີເຄື່ອງມືພຽບພ້ອມພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຊິກັກໂຕໄວ້ນະເນາະ.
ສະບາຍດີ ໂອ້ ເດັກນ້ອຍໄປໃສເບິດ? ແພນດ້າໝີພູອາບນ້ຳອ້າຍ. ຢາກໄປຝັ່ງລາວຢູ່ ຊິໄປຕາມຫາຄົນໂສດຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ. ໂດຍ ຜູ້ເວົ້ານີ້ກໍໂສດຢູ່ເດີ້ <laughs> ໂປຣໂມດເຈົ້າຂອງ. <laughs> ມາເດີ້ກິນເຂົ້າ ໂດຍ ເຊີນແຊບເດີ້ ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ? ຢູ່ປ່າ ຢູ່ປ່າຄືເຂີຍລາວ ໄປໃສມາໃສບໍ່ໄດ້ ແຕ່ຢູ່ນາ. <laughs> ໂດຍ ແມ່ນນະ ໄປໃສມາໃສກໍຍາກຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວນີ້ກໍຈັກຊິເປັນແນວໃດເນາະ. ຜ້າປ່າເຮົາກໍໄດ້ເລື່ອນອອກໄປຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ຈັດງານເນາະ ບໍ່ໄດ້ຈັດງານຊຸມນຸມ ບໍ່ໄດ້ຈັດງານອີ່ຫຍັງໃດໆທັງສິ້ນເນາະ ກໍເລີຍຊິໄດ້ ຜ້າປ່າເຮົາກໍຊິໄດ້ເລື່ອນໄປກ່ອນຫັ້ນລະ. ຖ້າວ່າໄດ້ຊອງມາແລ້ວກໍຊິໄດ້ແບບວ່າທອດທານ ທອດທານທຳມະດາເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າອັນນັ້ນກໍຊິ ຖ້າວ່າບໍ່ໄດ້ມາກໍຄືວ່າຊິໄດ້ເລື່ອນໄປແບບບໍ່ມີກຳນົດ ເພາະວ່າກໍຈົນວ່າໂລກໂຄວິດຊິຊາລົງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໂລກໂຄວິດ ໂລກຄົນຕາຍຫ່າເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ບາງຄົນເນາະ ຄືພໍ່ແມ່ປູ່ຍ່າຕາຍາຍເຮົາເວົ້າວ່າ ຖ້າເປັນໂລກຫ່ານີ້ ເພິ່ນວ່າຖ້າຝົນຕົກແລ້ວມັນກໍຊິສ່ວງ ກໍຊິເຊົາເນາະພີ່ນ້ອງ ໄຫຼໄປນຳນ້ຳນຳໃນເລີຍແບບນີ້ນະ. ກໍບໍ່ຮູ້ໃນຄຳບູຮານໂບລານ ແລ້ວກໍໄກ່ຕາຍພາກ ມັນກໍຊິເປັນປະມານນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າໄກ່ຕາຍພາກ ຫຼືວ່າງົວຕາຍຫ່າ ຄວາຍຕາຍຫ່ານີ້ກໍ ຖ້າຝົນຕົກຟ້າລົງມາແລ້ວກໍ ມັນກໍຊິຄ່ອຍຊາໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນໄຫຼໄປນຳນ້ຳນຳໃນ. ສຽງງົວນ້ອຍ. ສະບາຍດີບ່າວເຂີຍລາວ. ເອື້ອຍອາຍຸຈັກປີແລ້ວ? ໂດຍ 30 ກວ່າປີແລ້ວ ເຖົ້າແລ້ວເດີ້. ແມ່ນຄັບ ໄປມາຍາກ. ກຳລັງເຮັດຜ້າແພຢູ່ ກຳລັງຂະໝຸກຂະໝົນຢູ່ກັບຜ້າແພຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
อุ้ย เสียงอีหยังน้อ เห็นอยู่บ่น้องจอยนะพี่น้อง เด้น่ะน้องจอย สิกระเดวกระเดวกระเดว แม่น้องวิพาไปเบิ่งน้องจอยตำหูกแหน่เร็ว พาน้องจอยไปตำหูก น้องจอยดูเด้อพี่น้อง ตำหูกกระเดวกระเดวอยู่ เฒ่าแล้วก็งามอยู่ สะพอง โดย ขอขอบใจเนาะ <laughs> ไป ผัวไปมาบ่บอกเลย
บ่เห็น <laughs> สบายดีพี่น้อง ผู้กล้องสาวนวลงามเว้ย ขาวขาว เป็นการไลฟ์ทางยูทูบครั้งแรกของช่องแม่น้องวิ เมืองลาวผู้สาวงาม สบายดีพี่น้องเบิดคู่คู่คนเด้อ
พาเบิ่งน้องจอยพี่น้อง
ฮ้อนเนาะ
น้องจอยตำหูกอยู่
อากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนี่ น้องจอยอาบน้ำมื้อละสามเทื่อ จักหน่อย
อ้ายปัญญาบอกว่าน้องจอยแม่สีเรือน สบายดีน้องวิ
สบายดี
กลับไปหาสาวลาวพี่น้องมัน <laughs> ฮ้อนแล้ว กำลังสิหนีแล้ว น้องวิไปอาบน้ำเนาะ น้องวิอาบแล้วเด้ น้องวิคืออาบปะเอื้อย ในเมื่อมีต่ำหูแล้วก็
น้องจอยเก่งหลายเนาะ หลายอย่างเนาะ
โดย ขอบใจหลายๆ ตามคำบูฮานเพิ่นว่า ว่าใครก็สวยถึงก็บ่ได้ผัวได้ เพิ่นหูเอ้ย มานั่งข้างไอ้จอย
ว้า หานอนเลย ง่วงนอนบ่น้องวิน
เดี๋ยวกลับไปหาสาวลาวพี่น้อง บ๊ายบาย งามโพดแล้วกล้อง
นี่อยากมาหาสาวลาวอยู่ ฮอดบ่เห็นหน้า ฮอดบ่เห็นหน้าพี่น้อง ผู้ไปเบิ่ง กำลังเฮ็ดผ้าแพรอยู่พี่น้อง ไผสิเป็นผู้โชคดี ผู้ใดซื้อนำสาวลาวก็เป็นผู้โชคดี ก็คือคนนั้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของก็เฮ็ดค่าขนม เฮ็ด ซ่อยซื้อแหน่เด้อพี่น้อง เป็นค่าขนม อันนั้น แม่น้องวี แม่น้องวีเอ้ย เจ้าก็มาคุยให้ข้อยแหน่
ได้จักนาทีแล้วก็พอว่างแล้วก็ว่าง